ม้วนไปเขาก็ต้องกึงคาถาไปนำเลยเรียกสูตรเรียกแล้วเรากึงคาถาไปนำ
อืม
การที่ สมัยก่อนนี่ครูบาอาจารย์ว่าบ่ให้ไปขี่มันหยังครูบาอาจารย์เพิ่นกึงคาถาไว้
อืม
มันกึงคาถาไว้ให้มันอยู่
ซุมื้อนี้เห็นเขาขี้ตะกรุด กันม่วนกุบอยู่นี่จริงๆถ้าถือเอาตามถือตามตำราก็
ถึงนั่นก็บ่ควร
บ่ควร
บ่ควรเพราะ
จริงๆอะ เป็นทุกเกจิด้วยซ้ำไป
เป็นทุกเกจิแล้วว่ามันก็คือการสืบต่อสืบทอดกันมา
แต่คนคิดว่า
สืบทอดกันมา
ของมันสิขลังก็ขลังอยู่แล้วแม่นบ่แต่ว่าจริงๆมันบ่ถูก
มาสืบมันก็ขลังคือเก่าหั่นน่ะแต่ว่าคุณมันคายออกมันคายออกตั้งแต่ใจเราสงสัยแล้ว ว่ามันแท้บ่ มันคายออกตั้งแต่ใจเราสงสัยว่ามันแท้ไหมมันใช่ไหมนั่นแหละ
อ๋อตะกรุดมันก็สมมุติมีพลัง100อาจสิเหลือ60
ก็อย่างที่ว่ามันสำคัญด้วยเรื่องใจใช่ไหม ถ้าเราใจเราไม่ศรัทธาแล้วของมันก็ใช้อะไรไม่ได้มันเรื่องของใจจริงๆแค่มีศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ใช่ไหม
อืม
มีศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์แต่นี่คือเคสที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนกันไว้สืบทอดกันมา
ในสายของพระอาจารย์
ในสายของเรา